อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ก็ แปดแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ หลังขาวหรือว่าตัวแปดแปดหนึ่งหนึ่งธรรมดาเนาะ ตัวนี้ก็ ส่งมาจากปัตตานีครับ ลำนี้ส่งมาจากปัตตานีนะครับ กรณีก็คือ รีโมทนะครับ รีโมทเดิม เดี๋ยวผมจะให้เห็นรีโมทเดิมเนาะ เดี๋ยว รีโมทเดิมนะครับ จอมีปัญหานะครับ เปิดรีโมทนะ ก็เปิดตัวโดรนนะครับ เราจะเห็นว่า ตัวเลขนะครับ มันขึ้นไม่เต็มเนื่องจากว่าหน้าจอดิจิตอลของเขาเนี่ยมันเสียนะครับตัวนี้ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับก็คือเปลี่ยนทั้งรีโมทเลยนะครับผมก็มีรีโมทสำรองอยู่นะครับ อะไหล่ค่อนข้างเยอะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับรีโมทเก่าของพี่ผมส่งกลับให้นะครับส่วนตัวรีโมทใหม่เดี๋ยวผมจะคุยราคาก่อนเนาะ ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของของ คุณ เดี๋ยวนะปัตตานีคุณดุลดุริยาดุริยาใช่น่าจะดุริยาครับผม อ่ะเดี๋ยวผมปิด อ่ะผมปิดตัวนี้นะคราวนี้ผมมาเปิดตัวใหม่ของผม มันจะไม่ยอมจับผมจับแป๊บนึง เอาใหม่นะครับ โอเค อ่าเบื้องต้นนะครับ ลำนี้นะครับ ที่มีปัญหามาก็คือว่ามอเตอร์นะครับมอเตอร์หน้าขวาแล้วก็หลังซ้ายนะครับสองตัวนี้นะครับไม่หมุนตอนแรกก็คุยกันก็คือ ประมาณว่าเจ้าตัว ผมเข้าใจว่าตัว ตัวมอเตอร์น่าจะมีปัญหานะเอามาลอง test จับคู่ดูแล้วก็ ปรากฏว่าเพราะชุด test ผมก็ยังมีชุดที่เป็นชุด speed brushless ชุดนี้นะครับ จับคู่ test ดูแล้วก็ปรากฏว่ามอเตอร์สี่ตัวมันทำงานปกตินะครับ แล้วปัญหาของมัน มาอยู่ที่เจ้าตัว speed control นะครับ มันมันเสียสองข้างนะครับเสียแกน X พอดีเสียสองข้างนะครับก็คือเสียฝั่งตรงข้ามเลย สาเหตุมาจากอะไรตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าไม่ได้บินเองก็ สรุปแล้วก็คือตัวนี้นะครับมีเปลี่ยน speed ไปหนึ่งตัวนะครับ speed ก็ของเก่าผมก็จะส่งกลับให้นะครับนี่คือของเก่านะ แล้วก็มีรีโมทนะครับส่วนรีโมทต้อง อคุยกับเจ้าของเขาก่อนว่า ราคานี้รับไหมถ้ารับก็ส่งรีโมทไปพร้อมเลยรีโมทใหม่ก็เป็นตัวนี้นะครับ ตรงรุ่นของเจ้าตัวแปดแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ นะครับผม ตัวนี้ที่ร้านก็มีเป็นสิบ <laughs> สำหรับเจ้าตัว แปดแปดหนึ่งหนึ่งนะ มีเยอะเหมือนกันครับอะไรค่อนข้างเยอะแปดแปดหนึ่งหนึ่งนะครับอ่ะเปิดรีโมทนะครับ เปิดตัวโดรนนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูตัวเลขนะครับตัวเลขมันจะเห็นได้ชัดนะครับเห็นไหมครับจะเห็นชัดนะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ ฐานรีโมทอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ ตอนนี้คือรอ จี พี เอส เพื่อที่จะมาทดสอบเจ้าตัว speed ที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับสำหรับของคุณดุริยานะครับ ผมเรียกชื่อถูกเนาะคุณดุริยานะครับจังหวัดปัตตานีนะครับผม ก็ พอดีวันนี้สามลำเนาะทำไปทำมาก็มึนหัวเหมือนกันมันมันคนละเอ่อ คนละประเด็น แล้วก็คนละปัญหานะครับ มีหลายๆท่านว่าถามว่าถ้าสมมติว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเสียนะครับ จริงๆแล้วเครื่องมือวัดมันก็พวกนี้มันมันใช้เครื่องมือวัดค่อนข้างยากนะครับ ก็ใช้หลักการผมก็จะสวมก็คือเอาของที่มันมีอยู่ในร้านสวมเข้าไป เพื่อที่จะเช็คว่า ตัวไหนชิ้นไหนเสียนะครับ เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าอันนี้ก็ค่อนข้าง ดุเดือดอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค อย่างมอเตอร์มอเตอร์เราก็จะแยกออกมาใช้ speed ไล่ test ทีละตัวเลยนะครับ ว่ามอเตอร์เสียไหม ถ้ามอเตอร์ไม่เสียแล้วทำงานไม่ได้ก็ไปไล่ที่ speed นะครับ ลองเปลี่ยน speed ดูนะครับ เปลี่ยน speed แล้วถ้ามันไม่หายคราวนี้เราก็ต้องไล่ขึ้นไปจนถึงภาครับก็คือภาค receive ของเขานะครับ ตอนนี้ จี พี เอส เขา on แล้วนะครับ ตัว แปดแปดหนึ่งหนึ่ง จี พี เอส อยู่ที่ แปด ดวง on นะครับ ผมจะลองกด start นะ เพื่อทดสอบ อ่า ตอนนี้จะมองเห็นว่า มอเตอร์ทำงานทั้งสี่ตัวนะครับ มอเตอร์นะครับทำงานสี่ตัวคือพร้อมบินแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือประกอบนะครับเซต ส่วนกล้องนะครับ กล้องเท่าที่ฟังก็คือเจ้าของเขาก็บอกว่ากล้องไม่ได้เป็นอะไร ผมขออนุญาตเช็คก่อนนะ เพราะว่ามันได้ ถอดทรงถอดสายออกนะครับ เปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้จะต้องปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับ เดี๋ยวมารอสัญญาณ Wi-Fi ก่อน มาแล้วครับ ลูล่า ห้าจี นะครับ Y เมียโทรมาขอโทษ แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีไม่มีครับ ครับ ครับ อ่าฮะ อือหืออืม เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหม อ่าพอดี อ่าอ่าอ่า พอดีตัดคลิปอยู่กำลังทำคลิปแป๊บอืมอืมอืม โอเค ไม่นานไม่นานไม่นานก่อนสองทุ่มก่อนสองทุ่ม จ้ะสวัสดีจ้ะ โอเค ภารกิจค่อนข้างเยอะโอเคต่อครับ ก็ เข้ามาที่ถ้าเป็นตัว เอ่อตัวธรรมดานะครับมันจะขึ้นคำว่า Lula ห้า จี สี่ เค เห็นไหมฮะมันชัดเจนเลยนะครับ ปั๊บ ต่อนะครับ ต่อสัญญาณ Wi-Fi ต่อสัญญาณ Wi-Fi เสร็จปุ๊บเราก็ไปที่แอป ผมจะลองใช้ เอช วัน Wi ดูนะ ว่ามันจะใช้ได้ไหม มันใช้ได้นะครับ เอช วัน ไฟ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Drone แปดแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ ซอฟต์แวร์ค่อนข้างเสถียรเหมือนกัน เอช วัน ไฟ กล้อง โอเค ตัวนี้ไม่มี gimbal เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ กล้องโอเคใช้ได้นะครับ สรุปแล้วก็คือลำนี้นะครับ โดยประมาณก็ยังมีเปลี่ยนแค่ speed control หนึ่งตัวนะครับหนึ่ง หนึ่งเซตนะครับ ก็คือบอร์ดนี้แล้วก็ตัว รีโมทหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้ครับผมของคุณ เดี๋ยวนะ ดุดุดุลยาโอเค ของคุณดุลยาโอเคครับ ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวผมแจ้งแจ้งเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขออนุญาต เคลียร์ก่อนพอดี น่าจะมีธุระทางบ้านแล้วล่ะสีภรรยาโทรตามโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับอ่าเพิ่งกลับมากินข้าวเสร็จก็กลับมานะครับ มาต่อคลิปกันให้มันจบเนาะก็ของคุณ เอ่อของคุณพี่ที่อยู่ปัตตานีเนาะ ลืมชื่อเอ่อ เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะลอง เทสให้ดูนะครับ ฟังเสียงนะ อันนี้คือ พร้อมเล่นแล้วนะครับ พร้อมเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้บินกันเนาะพรุ่งนี้บินกัน จะเห็นว่ามอเตอร์ลื่นดีนะครับ พร้อมเล่นครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้จบแล้วนะครับพี่จบแล้วพรุ่งนี้ส่งกลับได้ครับผมขอบคุณมากครับ เอ่อส่วน รายละเอียดผมส่งเข้าไปในในข้อความให้แล้วเนาะก็จะมี speed หนึ่งตัวนะครับ ของพี่นะมี speed หนึ่งตัว แล้วก็มี รีโมทหนึ่งชิ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ โอเคไหมได้นะ อ่า โอเคลำนี้ของคุณดุลยานะครับ ที่ที่ปัตตานีนะครับ ได้แล้ว โอเคแล้ว นะครับ โอเค จะจะประมาณนี้ครับผม เปลี่ยนรีโมทให้ใหม่ เปลี่ยน speed ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต่อไปจะมีอีกลำ เดี๋ยวพ่อเรียก มันไส้